สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เดินทางมาดอย ตอนนี้ก็ มาถึงน้ำตกแม่ระเมิงนะครับ นี่ครับช่วงหน้าร้อนแบบนี้น้ำก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับ น้ำ น้ำก็จะน้อยหน่อยนะครับ ก็ยังพอ มีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปด้านบน ไปดู ด้านบนนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็ ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับ ลองไปสำรวจ ชั้นสองกัน นี่ครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นลาน ลาน เป็นลานหินแล้วก็มีแอ่งน้ำ นี่พอที่จะลง เล่นน้ำได้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะ สดชื่นนะครับเย็นไม่เหมือนกับด้านล่าง รอบๆตรงนี้ก็มีต้นไม้ นี่ครับ ด้านบนก็ยัง ขึ้นไปได้อยู่นะครับ <laughs> นี่ลุงลงเล่นน้ำแล้วนะครับ <laughs> นี่ มาดูตรงนี้กันครับ ก้อนหินก้อนใหญ่เลยครับ ตรงนี้ช่วงฤดูฝนก็ฝนหลาก ไม่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูอีก ชั้นกัน นี่ก็มีต้นไม้ครับ รากไม้ ตามธรรมชาติ นี่ก็ น้ำตกแม่ระเมิงก็อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ นี่ครับ ชั้น ด้านบน นี่ก็มีพี่น้องบนดอย มาเล่นน้ำกันครับ นี่ก็มีแอ่งน้ำ นี่ครับ โอ้ยเลยเหรอ โอ้ยเลยเหรอ อ๋อ แล้วจุคาเดที่ตัวเราเดให้เราบุบาเรานักเลย นี่ครับสำรวจ ตรงนี้กัน นี่ นี่ครับ ขึ้นมาได้ตรงนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบร้อยเมตรนะครับจากด้านล่าง นี่ ทุกคนก็รออยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พามาสำรวจ น้ำตกแม่ระเมินนะครับแม่ระเมิง นี่ก็เป็น ชั้นที่สอง ตรงนี้ก็ ไม่เชิงน้ำตกนะครับ เพราะว่ามีก้อนหิน ก้อนใหญ่เยอะครับ แล้วก็มี โอ้ผลไม้ ต้นไม้ผลไม้จากธรรมชาติ นี่ก็ เป็นแหล่งอาหารของ สัตว์เล็กสัตว์สัตว์น้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้จุดที่สองจุดที่สามแล้วก็ด้านล่างด้านล่างนี่ ไม่เชิงเป็นแอ่งน้ำนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามารีวิวคร่าวๆนะครับ น้ำตกแม่ระเมิง ด้านบนไม่แน่ใจ ว่าจะขึ้นไปได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตรงนี้น่าจะขึ้นไปได้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ มาดอยพามาสำรวจ น้ำตกแม่ระเมิงนะครับ ประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ